ใจลึกๆอ่ะมันก็ไม่กล้าซื้อแล้ว อู้ อู้ มาค่ะสำหรับสำรับที่สองนะคะ สำหรับมนตด เดี๋ยวนะคะ ว้าว เขาห่อแน่นหนามากเลยนะ สำหรับนี้คือแบบ เพื่อนๆเขาห่อแน่นหนามากเลยคือดูดิเขาห่อทุกทิศทุกทางแล้วก็ ยังมีบับเบิ้ลข้างในอีกนะคะ ถือว่าดีนะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ว้าวอู้ อุ๊ยเป็นแบบคล้ายๆกล่อง Prince Oracle เลย มาแล้วนี่คือ ชื่อว่า Mystic Martian Oracle คือแบบอันนี้คือเราแบบเราส่องบ่อยมาก แล้วก็อยากได้มานานแล้วแต่แบบมันก็ใจลึกๆอ่ะมันก็ไม่กล้าซื้อแล้วก็ รู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้คือเราก็สนใจทางด้านนี้เนาะแต่ว่า นั่นแหละในใจลึกๆมันก็ยังไม่กล้า <laughs> แต่ว่าก็ตัดสินใจซื้อมาแล้วอ๋อ คนที่ทำ ชื่อว่าลิซ่าพอร์เตอร์นะคะ ตื่นเต้นที่สุดเลยอ่ะ อุ๊ย ตื่นเต้นนะ Oh my god มี guidebook มี guidebook เฮ้ยเขาน่าจะผลิตนานแล้วดิดูดิตั้งแต่ iPhone 6 iPhone 7 อู้ อู้ โอ้ย ขอโทษทีนะคะที่ถ้าทำให้ใครรำคาญแล้วก็คือแบบ เออจริงๆจริงๆเราอะจะไม่ซื้อคิดว่า น่าจะไม่ซื้อเร็วๆนี้ แต่ว่าพอเราแบบลองแกล้งๆถามไพ่แบบสำรับอื่นอะไพ่บอกว่า ซื้อเลยเราก็เลยแบบเฮ้ยจะดีหรอ คือไพ่มันออกมาดีมากเราก็เลย คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหม แต่แบบพอมันแบบมันขึ้นฟีดบ่อยๆ มันแบบเรากดใส่ตะกร้าไว้ไงแล้วแบบ นั่นแหละ พอขึ้นฟีดบ่อยๆเราก็ กดมาพร้อมกับ สำรับนี้ พอได้กดก็คือกดเลย